สวัสดีครับผมนี่คือผม Plern Zone นะครับ ก็มีกันในเกม Ragnarok M Eternal Love สองจุดศูนย์ กันเช่นเคยนะครับ โอเคครับวันนี้ผมจะพาทุกคนครับมาทำการสุ่มตู้กาชาการ์ดกันนะฮะ อันนี้เป็น ไอ ดี Serve Test นะครับผมก็มันมีเหรียญเยอะนะไม่รู้จะเอามาทำอะไรดีนะ ก็ลองมาสุ่มแล้วก็ลองเช็ค rate การ์ดกันดูนะว่าจะได้การ์ดขนาดแบบไหนกันบ้างนะ โอเคก่อนก็คือฝากกดไลค์ติดตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะ ในส่วนของกาชาอ่าตู้เหลืองเนี่ยมันไม่มีข้อมูลนะ มันเป็นบั๊กนะฮะ กาชาที่พอจะเปิดได้ก็จะเป็นกาชาการ์ดนะครับผม อ่ะ เราไปดู rate การออกการ์ดกันนะครับ มันก็จะมีหลากหลายนะครับ มีการ์ดขาว การ์ดเขียว การ์ดฟ้านะ การ์ดฟ้าก็จะแพงขึ้นมานิดหนึ่งนะฮะ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาเช็คอ่า rate กาชากันนะครับว่ามันจะออกขนาดไหนบ้างนะ <laughs> จะได้แต่การ์ดขาวเลยหรือเปล่าเนาะ นี่จะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็สีขาวนะ ส่วนใหญ่สุ่มมาก็จะได้สีขาวทั้งนั้นนะครับผม อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ครั้งที่หนึ่งเลยแล้วกันนะ ก็กด have a try นะครับ แล้วก็ใช้เหรียญแมวในการโยนไปเลยครับผม มีเหรียญแมวเยอะครับ จัดไปเลยโอ้โห การ์ดมูแน็กนะครับ อ่ะ โอเค ก็ damage ธาตุดินลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ def อีก สิบ นะ อ่ะ ถัดไปเลยกว่านะครับ ปุ้ง อันที่สอง โห ได้การ์ดขาวครับ ก็ได้ damage ต่อเผ่าธาตุน้ำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะ ครั้งที่สามครับ เฮ้ย ซ้ำนี่หว่า <laughs> โอเค ครั้งที่สี่ครับจัดไป นี่เขาบอกว่าคุณใช้เกิน สามสิบ เหรียญแล้วนะ อะไรเงี้ย โอเค ไอ้ได้การ์ดหนูครับ โทรุการ์ดนะครับ ครั้งที่สี่นะ ครั้งที่ห้าจัดไป บูดาร์ก ดาร์คโคนี่มา เมื่อได้รับ damage ระยะไกล โอ้ ดีอะตัวเนี้ย โอเค ครั้งที่หกครับ <laughs> การมาตินครับ <laughs> ซ่อมการ์ด damage ห้าเปอร์เซ็นต์นะ มาครั้งที่เจ็ดครับ ครั้งที่เจ็ดนะครับ เฮ้ย ได้ Sea Otter card นะครับปลาแมวน้ำได้เลือดหนึ่งร้อย <laughs> เอามาทำไมวะ อ่ะครั้งที่แปดครับ จัดไป จึง โอ้ ได้การ์ดตัวพินอคกิโอครับคุกกี้นะ ได้ luck บวกสามนะฮะ อ่ะ จัดไป อีวิโลครับ <laughs> โอ้ย อ่ะ เอาอีกสักทีหนึ่ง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 นะฮะ เฮ้ย ออกแต่การ์ดธรรมดา เฮ้ย เออ อันนี้ได้ อ๋อ สามารถใช้ skill clearance level หนึ่งได้นะครับ อ่ะ โอเค นอกจาก อ่า การ์ดพวกนี้ที่เรามาสุ่มใช้เหรียญได้นะครับ มันก็จะไว้ซื้อแพ็คได้อีกนะ ไปที่ตรง Recharge นะครับ เนี่ยแล้วก็มาซื้อแพ็คตรงนี้ได้นะ ถ้า recommend นี่คือใช้เงินเติมนะครับ นี่ตรง Gold นะครับ Gold นะครับ ก็ใช้เหรียญแมวในการมาแลกซื้อได้นะ ก็น้ำยาครอบจักรวาลผมก็แนะนำไปแล้วนะ สำหรับใครที่จะเล่น support patch ใหม่นะ มันจะปลดล็อก quest ทุกอย่างเลยนะ หรือจะเอาเหรียญแมวครับมาแลกเงินก็ได้นะ ซื้อเงินเป็น สิบ เอ็ม ซื้อชุดแต่งงานอะไรก็ได้นะ ซากุระสูทซากุระ wedding dress นะครับผม เอาไปใช้เปลี่ยนชื่อการ์ดก็ได้นะ อ่า ก็จะมีอยู่นะ นะครับ อันนี้แพ็กเกจซื้อเหรียญแมวนะ ก็สำหรับ patch ใหม่นะครับ ที่จะมาถึงนะครับ ก็ถ้าเราเติมเงินครั้งแรกเนี่ยจะได้ อ่า รางวัลพิเศษด้วยนะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนึง เดี๋ยววันที่ patch ออกวันแรกเนี่ยผมจะมาสรุปให้ดูแล้วกันว่ามันมีอะไรเพิ่มขึ้นมาเป็นรายละเอียดบ้างนะครับ เนี่ยเหรียญพวกนี้เราก็มาทำการจับจ่ายใช้สอยกันได้นะ ถ้าใครชอบช้อปปิ้งนะครับ เนาะประมาณนี้ อ๋อ เดี๋ยวเราไปดูบทสรุปกันดีกว่านะครับว่าเมื่อกี้ที่เรา อ่า เปิดการ์ดมาเราได้การ์ดสีไหนกันบ้างนะ ก็เป็นแนวทางแล้วกันนะสำหรับใครที่อยากจะมาเปิดการ์ดนะ โอเค เปิดที่กระเป๋า โอ้โห เวรกรรมครับ การ์ดขาว สี่ใบ <laughs> ง่ายๆเลยการ์ดฟ้าไม่มีเลยนะฮะ โอเคก็เป็นประกอบการตัดสินใจแล้วกันนะฮะว่าใครจะเสีย อ่า เหรียญแมวมาสุ่มก็พิจารณาให้ดีแล้วกันนะฮะว่ามันได้แค่สีขาวกับสีเขียวนะฮะ อ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจ้า Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่พบกันใหม่คลิปหน้าผมซิลเกนสวัสดีครับ